เช้าแล้วครับ
เออสวัสดีค่ะพี่โดสวัสดี
จากที่
สวัสดีครับ
ครับยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับ
อืมเออเออ
เช้าอันสดใส
อ
ที่เมื่อคืนืเราไม่เห็นวิวอะไรเลย
ม
ใช่
เราก็เลย
อืม
มานั่งดื่มด่ำกันเนาะ มานั่งดื่มด่ำกับวิวบรรยากาศทะเลให้เพื่อนๆเห็นฮะ
ทะเลพี่โดเห็นทะเลไหม
ทะเลไหมอืม
ทะเลครับ
เห็นไหม เราก็เก็บข้าวเก็บของนะ พร้อม เดี๋ยวเราจะลง
อ๋อ
อืม
ไปกินข้าวกัน
เฮ้ย
ที่ทานแบบ
เดี๋ยวเราลงไปทานข้าวกัน
ไปฝัด
อ่าเป็นฝั่ง
เบรคฟาสต์ นี่ฮะถ่ายให้เห็นหลายๆมุม
ที่นี่ไปทานข้าว
มุมครูตั๊ก
เดี๋ยวนะ
นี่
จะไปนอน
เขาทำเป็นให้ให้เป็นกระจกเนาะ
จะไปจะไปนอนอีกหนึ่งคืน
จะได้เห็น
กลับ กลับกลับบ้าน
ดูโปร่งโล่งสบาย
กลับ กลับบ้าน
มุมของพี่โดโด้
จะไปนอนจะไปนอนอีกหนึ่ง
เดี๋ยวโดโด้จะไปไหนต่อ
จังหวัดอะไร
จังหวัดจันทบุรี
อ่า
ตราด
อืม อีก
ตราดอ่าไปนั่งเลย
เอาแล้วไปนั่ง
ไปนั่งเลย
ไปนั่งเรือเฟอร์รี่
โอ้นั่งเรือเฟอร์รี่เลย
อื้อหืออยากจะลงเรือเฟอร์รี่ด้วยเหรอ จะได้ลงหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เวลาลงเรือขึ้นเรือเลยฮะ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆฮะ ไม่รีบร้อน ไป ไปกินข้าวกัน
ถ่ายรูปให้หน่อยเป็นถ่ายรูป
อืมเดี๋ยวนะ
ถ่ายรูปเดี่ยวขยับไปใกล้ๆหน่อย
อืม อ่ะ อืม อืมเดี๋ยวแล้วก็อืม
เรามาทานข้าวกันฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอาหารเช้าของที่นี่เนาะ มีอะไรรับประทานบ้าง บรรยากาศอาหารเช้าก็เป็นห้อง
อืมน่าชอบ
เขาเปิดรับลมทะเลฮะ มาเดินดูกัน นี่ แฮมหมูไส้กรอกไก่เขาเขียนไว้ แฮมหมูไส้กรอกไก่
พี่โดถ่าย
นี่ไงข้าวต้ม ของโปรดพี่โดคือข้าวต้ม ข้าวต้มหมูเห็ดหอม นี่ไงไข่ดาวอยู่นี่ ก็น่าจะมีถ้วยใหญ่กว่านี้
มันมีช่วยแค่นี้
<laughs> เครื่องปรุงอยู่ทางนี้จ้ะ แล้วก็มี อาหารก็จะเป็นผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดพริกหยวกหมู แล้วก็ข้าวผัดครับ ข้าวผัดไข่ ข้าวปลา เออ ข้าวปลามี อาหารเช้าสไตล์โรงแรมทั่วไปเนาะ ปรุงเครื่องปรุงปรุงยัง อืม ให้พี่โดไปก่อน อ่ะมาแล้ว แต่ว่า คงจะ กินข้าวหรือเปล่า เพราะข้าวไม่ค่อยเละเท่าไหร่ อ่าทานเลย สลัดก็มีนี่คุณมีสลัดมีผลไม้ อันนี้น้ำผลไม้กับน้ำเปล่าครับ ก็มีสลัดบาร์ ขนมปัง ปิ้งขนมปัง ปิ้งขนมปัง หรือจะปิ้งก่อนไหมลูก ปิ้งขนมปังก่อน มีแยมมีเนยเนาะ หยิบไป มีส้มมีสตรอเบอรี่ไปให้พี่โดเขาเลือกเอา อืมกินวุ้นเส้นเปล่าๆสิครับ อืม อืม ปลาสลัดน่าทานฮะ เออปลาสลัดน่าทาน กาแฟ มีซีเรียลนะฮะ กินกับนม ไม่เอาน้ำตาลเราใช้ น้ำตาลอีคั่วของเรามีอยู่ในกระเป๋าฮะ เอาไข่หน่อย สองฟอง ทำไงครับสองฟอง โอเค ใส่ไปเลยเนาะ มันเขาต้องหมุนหมุนดิ ตักมาตักสลัด ผักเขาน่าทานเนาะ อืม อ่ะมองกล้องหน่อยมุมสวยคุณ มะเขือไง
กว่า
เห็นคุณบอกว่ามะเขือเทศ
ต้องกินแบบสุกด้วย
กินแบบสุกเลยเราเอามาย่างไหมเอามาย่างในเตานี่ไหม มะเขือเทศหอมใหญ่ เหมือนกันแหละกินสุกกินดิบ ทำให้แก้มแดง
ทำให้อ่ะ หายอะไรนะ ลดริ้วรอยหายไป
หอมใหญ่ไม่เอาเหรอ
เอาแล้ว เอาไหนอ่ะใช่
นี่น้ำสลัด เดี๋ยวเรากินไข่ดาวนะขนมปังไข่ดาวโอเคไหม น้องแล้วก็ก็ก็ผมเคลียร์ห้องแล้วเคลียร์ห้องได้เลย เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยกาแฟก่อน เรามี น้ำตาลน้ำตาลเทียม ลมแรงนะครูตั๊ก
ลม
หมุนให้ไหม เดี๋ยวไปหมุนหมุนทางนี้ไหม
มันจะไปปลิวของเขาเปล่า มันจะไปปลิวใส่ของเขาหรือเปล่า
งั้นไม่ต้องหมุน จิบกาแฟแล้วครับ มีปลาท่องโกด้วย
รสพอแล้ว ไข่ดาว
ก็กินไข่ดาว ฟังนะ อืมฟังเลย เดี๋ยวแยม เอาสตรอเบอรี่หรือเอาอะไร ทำเองเก่งแล้ว
ให้พี่โดกินไข่ดาวก่อนให้แค่สามลูกไหมไม่ทำให้ ให้กินไข่ดาวก่อน อ่ะไข่ดาวก่อนลูก
อร่อยไหมกับข้าว เขาเป็นข้าวผัดอะไรอ่ะ
ก็ผัดไข่
ข้าวผัดไข่ ขนมปังไข่ดาวครับเป็นฝรั่งก่อน
พี่โดเก่งจังเลย
เปิดตรงนี้ ไปตามโรงแรมก็จะเจอ
เลือกกินนี่ไหม
อุ้ยเนยประเภทเนี้ยเยอะ เขาไม่ได้วางไว้บน น้ำแข็งนะฮะก็เลย เนยก็เป็นน้ำละ ก็ดีไปอย่างทาง่ายเหมือนกัน
ผัดวุ้นเส้นอร่อยนะ ไม่กินอ่ะผัดวุ้นเส้นอร่อย
แขกเยอะนะ ได้ข่าวว่า เมื่อคืนเต็มใช่ไหมคุณ จิบกาแฟ
อร่อย
เมื่อเช้า ไปเดินตลาด ขายอาหารสดคุณ
แพงไหม
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่แพงเออลืมไป ซื้อปลาดิบมากินไหม ซื้อซามิปลาดิบ
ไว้ที่ไหน
ฝากเขาแช่ตู้เย็น เดี๋ยวบอกน้องเขา คือไม่รู้ของแพงไม่แพงอ่ะแต่ว่า ก็น่าจะเป็นราคานักท่องเที่ยวอะเนาะ แต่ของสดเพราะว่า เราเห็นเลยว่าเรือเรือเขาขึ้นมา เรือเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เอาอาหารทะเลขึ้นมาสดๆเลยพวกปูพวกกุ้งปลา แล้วผมไปเจอเขา เอาปลาขึ้นมาพอดีเลยคุณ
อ่าปลาอะไรบ้าง
ปลาทะเลปลาสดตัวใหญ่ๆ ปลาที่เขาเอามาทำเป็นซาซิมิที่เรากินอ่ะ เขาขึ้นมาสดๆเลย แล้วเขาก็แล่ขายเป็นกล่อง กล่องละร้อยกล่องละร้อยก็เลยซื้อมากล่อง
ซื้อมากล่อง
คือสดแน่ คือสดแน่นอนเพราะว่าเขาเขาแล่จากที่เราเห็นเห็นแล่ให้เราเห็นเห็นเลย ก่อนขึ้นไปฝากเขาแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวบอกให้น้องเข้ามาให้ ฝากน้องเขาตรงนี้ไว้ฮะ นี่ นี่สดจริง สดจริง อืมชิมไหม
ไม่เอา
คุณแจ็คไม่ชิมเดี๋ยวผมจะลองชิมนะ
อืม ปลาอะไรนะกินดิบได้เหรอ
ปลาทะเลนี่แหละตัวเขาขึ้นมาจากเรือเลย สดกว่าที่เราไปกินตามร้านอีก
เอาไม่เอาไปกินนั่นน่ะไปกินตอนที่จันทร์นะ ใส่ช่องฟิตเลย
ต้องหาต้องเอาแช่ดิงั้นเดี๋ยวขอน้ำแข็งยังไม่กินตอนนี้ใช่ไหม
อืม เออ อ่า
เดี๋ยวเราต้องเอาลงลงถังแล้วก็หาน้ำแข็งแช่ไปเนาะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยว นี่ฮะเพื่อน อืม อร่อยนะ
อืม
เสียอย่างเดียว ข้าวเขายังเป็นเม็ดอยู่ เปียโดก็จะ ไม่ไม่ทานข้าว หมู หมูผัดพริกหยวกเนาะ
ไก่
หมูหรือไก่
ไก่
ดูอะ เหมือนเป็นหมูเลยไก่เนาะ
ไก่
อืม ชิมดูก่อน มันออกเผ็ดๆหน่อยๆนะอร่อยดี อร่อย เขาผัดพริกหยวกแบบกรอบๆดีอะ ไม่เละไม่ดำ พี่โรอมอิ่มแล้วสิ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวพ่อกับแม่เดินไปหยิบ น้ำส้มให้ อืมนั่งรอแป๊บ สลัดอร่อยไหม ไม่กินมะเขือ
กินแล้ว กินไปสองลูกแล้ว
เอามา จะกินมะเขือสด อืมอร่อยนะมะเขือขอ มันสดอ่ะมันหวาน
อันนี้นะ น้ำสลัด
อืม หรือเป็นเพราะพัญญาตักให้ พัญญาตักให้เลยอร่อย พอพ่อพูดอย่างนี้นะโดโด้ดูหน้าโดโด้ ลืมคน ว่าแตงโมน่ากินนะตอนนี้แตงโมน่ากินมาก ไปตักไปตักมา
น้ำหวานมาก
โด
ก็อิ่มแล้ว
โดยังกินแตงโมไม่เป็น โดลองกินแตงโมไหม
โดนกินน้ำแตงโม
กินไหม แกงป้อน แกงป้อนพี่โดโดแตงโม ฝึกไปเรื่อยๆผลไม้ วันสบายๆชิวๆ เดี๋ยววันนี้ เรากระเป๋าขึ้นรถอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ ออกเดินทางต่อเนาะเที่ยวไปไม่กลับบ้าน คืนนี้
ที่นอน ไปนอนอีกหนึ่งหนึ่งคืน
อีกหนึ่งคืน
อีกหนึ่งคืนกลับบ้านกลับบ้าน
อืม กลับบ้านไปงานอะไร
ไปงาน
สง
ไปไปงานตก
ไม่ใช่งานสงกรานต์
ไม่ใช่งานสงกรานต์
ไปงานสงกรานต์
เป็นงานสงกรานต์
แม่
สงกรานต์บางอะไร
สงกรานต์บางกอกใหญ่
ไลท์
แอลกอฮอล์
หนึ่งวัน ไปงานสงกรานต์หนึ่งวัน งานสงกรานต์หนึ่งอะไร
วัน
หนึ่งวัน
วัน
แล้วก็ไปเที่ยวต่อ เช็ดซอสข้างนู้นหน่อยคุณ
ใช่นั้น
ข้างนี้ซอส ซอสหรือไข่นะ
อาบอาบอาบ
อ่ะเพื่อนๆงั้นก็ อิ่มอร่อยกับอาหารที่นี่เนาะ เขาก็บรรยากาศดี ผมนั่งตรงนี้ก็มองเห็นทะเลด้วย นั่งตรงเนี้ย หลังกูตั๊กก็มองเห็นทะเลฮะ มุมสวย เดี๋ยว
เออ
ขับรถพาครูตั๊กไปชมตลาดนะ แล้วก็ไปตรง ศาลศาลเจ้าที่เขามีศาลเจ้า แล้วก็เอาไว้ให้เรือประมง เวลาเขาจะออกทะเลอะคุณเขาก็กราบไหว้ แต่แต่
งานสงกรานต์บางกอกใหญ่งานสงกรานต์บางกอกใหญ่
ดีแล้ว
พนันกันว่าครูตั๊กจะไม่ลงจากรถเพราะว่าร้อน <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว อ่ะงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ติดตามคลิปต่อไป อี พี ต่อไปบ้านโดโด้พาเที่ยวไปไหนต่อไหนเนาะ
ไปไป
อีกไปอีกหลายวัน ฝากติดตามน้องโดโด้ด้วยนะครับ
ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ ไม่อยากให้พี่โดโด้พูด เพราะจะเสียงดังนะ เดี๋ยว เขาจะตกใจกัน
พูดแบบต้องพูดเบา
คุณพูดว่า
เขาพูดเบาๆ
ๆ ลองพูดเบาๆดิเบาๆดิหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เบาๆ
ฝากกดพูดเบาๆ
ได้ พูดเบาๆค่ะหนึ่งสองสาม
พี่โดโด้เนี่ยไม่ต้องติดไมค์เลยนะ
อ่ะหนึ่งสองสามพูดเบา
หนึ่งสองสาม
ว่าไป
ไปตาม
เอาเร็ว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 
ไป
พี่พี่โดโด้มองอะไรถึงได้ยิ้มขนาดนี้เนี่ย
จะไปแล้วอะไรเร็ว
พี่โดโด้มองไปข้างหน้ามองอะไรถึงได้ยิ้มขนาดนี้
หนึ่งหนึ่ง
เบานะเบาเบาเบา
เบา
หนึ่งสองสาม
เบาเบาเบา
ๆพูดพูดในที่คนเยอะๆต้องพูดเบาๆ
เบา
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดรูประฆังแจ้งเตือน ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
พูดเบาๆ
พูดเบาๆ
ไม่ถ้าพูดดังไม่ต้องพูดนะ
นะ
อืม
พูดฝากกดไลค์
ฝากกดติดตามใครกดไลค์กด
เออนั่นแหละพูดแค่นั้นแหละ
อืมเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เออ แค่นั้นแหละ
ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
อาวันพูดเบาๆหนึ่งสอง
พูดพูดเบาๆ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เบาๆ
ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยไปด้วยนะครับดูไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าได้ยินชัดก็แปลว่าพอสมควรเพราะว่าไม่ได้ติดไมค์ ร้อนนะโดโด้ผดผื่นขึ้น อากาศร้อน มาดูที่พี่โดโด้เขามองอะไรถึงได้ยิ้มบรรยากาศของ ครับ